นี่ค่ะ ดกไม่ดกไม่รู้ แต่ที่เรารู้ อันนี้กกแรกที่ถอนมาค่ะ นี่ ถึงเม็ดจะไม่ใหญ่มาก แต่ก็ใช้ได้อยู่นะคะเนี่ย นี่ โอ้โห ถั่วหนึ่ง ถั่วสอง ถั่วสาม ถั่วสี่ ได้ทุกคน เนาะ พอได้อยู่ ถึงจะเล็กๆ ป้อมๆ แต่ก็ดกอยู่จ้า นี่ <laughs> นี่ค่ะที่ถอนไป ได้ ตั้งแต่วันแรกที่ถอนมาจนถึงวันนี้ แปดแถว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แถว 10 แถวค่ะ โน่น พ่อดิฉันเดินหาถั่วที่มันหล่นๆ อยู่ นี่ ยังพอมีอยู่ค่ะ สวยงามไปด้วยหญ้า ปกคลุมไปด้วยหญ้า กำลังหลักของเรา นี่ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ เพราะมือมันสั่น แวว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  รายการต่อไปมันเทศจ้ะ แล้วก็แตงไทย รายการต่อไป แล้วก็ลูกหมา สวัสดีครับผม สวัสดีครับ